สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ ต่างคนต่างยุ่งเกี่ยวกับตัวเลขหรือเปล่าครับ พรุ่งนี้จะวันที่ สิบหก แล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดนะครับ อ่า สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ขอแทรกในการแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ หากท่านใดที่ต้องการที่จะตรวจดวงชะตากับอาจารย์นะครับ สามารถแอดไปได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับ ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ อีกทีนะครับ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ ก็แล้วก็แอดไปเสร็จปุ๊บก็ทำตามระบบที่แจ้งไว้นะครับ ว่าต้องการข้อมูลหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ณปัจจุบันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงชะตานะครับ ก็ไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ สำหรับท่านที่จองคิวไว้ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วมีคิวที่จะจะดูดวงกับอาจารย์เนี่ยช่วงเวลานี้นะครับ จนถึงช่วง อ่า วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าอาจารย์ยังไม่ได้ติดต่อไปหรือยังไม่ได้แอดไลน์ไป ถ้ารู้ว่าเราได้คิววันไหนเวลาอะไร รีบแอดไลน์มาตามที่อาจารย์แจ้งไปนะครับ อาจารย์ก็แจ้งไว้หลายช่องทางแล้วนะครับ ทั้ง ไลน์ Official Account ทั้ง Facebook นะครับ หรือหากท่านใดไม่สะดวกในวันและเวลาดังกล่าวที่เคยจองไว้ก็รีบแจ้งความประสงค์นะครับ เพื่อขอย้ายวันและเวลาดูได้นะครับ หรือใครอยากจะดูก่อนถึงเวลาจองก็อาจารย์ให้สิทธิ์นะครับ ถ้าแจ้งวันเวลามาแล้วตรงกับที่อาจารย์ว่าง อาจารย์ก็จะแจ้งกลับไปเลย แล้วก็ดึงคิวมาดูให้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่คิวเลยวันและเวลาไปแล้ว ไม่ต้องแอดไลน์มาแจ้งแล้วนะครับ เพราะอาจารย์ถือว่าอาจารย์แจ้งแล้วพยายามแอดไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะอาจารย์จะตามรันคิวไปเนี่ยเป็นพันๆคนเนี่ยก็คงไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ ยังไงก็ใครรู้ตัวว่าจองคิวไว้ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็รีบแจ้งมาได้เลยนะครับ คราวนี้กลับมาว่ากันถึงคนที่เกิดชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้นะครับคือในส่วนของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ย อ่า เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ตอนนี้ จรอยู่ที่เรือน กัมมะนะครับ ตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ถ้าต้องการที่จะลงทุน หรือจะขยับขยายอะไรบ้าง ที่จำนวนที่มันไม่เยอะมากนะครับ ก็สามารถทำได้ในช่วงเวลานี้ หรือเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้การงานหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จและก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับเรือนการงานเองเนี่ยนะครับ การงานเองเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ดาวศุกร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยดาวศุกร์นะครับ ตอนนี้ อาจจะจรมาอยู่ที่เรือนตัวเองนะครับ กัมมะนะครับ ในช่วงวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าการงาน การงานจรมาเป็นเกษตรนะ ในเรือนนะครับ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำ หรือแม้แต่ สามารถที่จะลงทุนทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จณช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีแพลนที่เราจะลงทุนหรือมีอะไรที่จะทำเนี่ยณช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงที่ดีในพื้นดวงชะตาเช่นเดียวกันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ สิ่งที่ ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงเวลานี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่ามีอะไรติดขัดติดค้างอะไรก็ดีเนี่ยหรือคิดอะไรที่จะลงทุนแล้วยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลงทุนเนี่ยมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้ามองย้อนไปเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วง เอาช่วงเวลาแรกก่อนนะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนามานะครับ จนถึงช่วงประมาณวันที่ อ่า ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหตุผลก็คือดาวพฤหัสบดีจรมาอยู่ ในเรือน ปัตตนินะครับ เล็งลัคนาตัวเองนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำสิ่งที่ยังติดค้างติดขัดอยู่ก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันถึงเรื่อง คู่กันบ้างครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองในพื้นดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวราหูครับ ตอนนี้ จรอยู่ที่เรือนกัมมะ นั่นหมายความว่า มีเกณฑ์ที่ใครที่ยังไม่มีคู่นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะไปเจอคู่ ในช่วงระหว่างที่เราทำงานไปติดต่องาน หรือ มี connection อะไรที่เกี่ยวกับงาน หรือได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเจอคู่ ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน แล้วจะประสบความสำเร็จชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีจรมาอยู่ในเรือน ปัตตนิด้วย แล้วก็เล็งลัคนาตัวเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ สู้ให้เต็มที่นะครับ มีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จชัดเจนครับ คราวนี้มาว่าถึงมุมสุขภาพนะครับ สุขภาพในพื้นดวงชะตาตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับ สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บใหญ่ๆไม่มีปรากฏในพื้นดวงชะตาณเวลานี้นะครับ รวมถึงอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้มี ชัดเจนอยู่ในพื้นดวงชะตาเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่าน โชคดี สิ่งหนึ่งที่อย่าลืมนะครับ ช่วงเวลานี้เพราะวันที่อาจารย์ถ่ายทำเนี่ยก็คือ อยู่อ่าเป็นวันจันทร์นะครับ เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องโควิด สิบเก้า เองเนี่ย ก็ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ในในแม้แต่ในเรื่องวัคซีนก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ดูแลคนรอบข้างให้ปลอดภัย ก็จะห่างไกลจากโควิดนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุขในความรักนะครับ ก็ขอให้ผ่านช่วงเวลา นี้ไปได้อย่างมีความสุข วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ